วันนี้ที่ห้องประชุมหนุมาน 1 อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.เขตบางพลัด นายจรัลธาดา กรรณสูตองคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตร พัฒนาองค์ความรู้ และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือพพร.รุ่นที่ 10 ซึ่งสถาบันอนุชิตพิพัฒน์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.ร่วมกับสำนักสิริพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 2566 โอกาสนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเรื่องประสบการณ์การสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน แก่ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน 53 คน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรภาครัฐ เอกชน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานสนองพระราชดำริได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตลอดจนหลักการทรงงานและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ เพื่อช่วยเหลือพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน โดยผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจะได้รับความรู้ความเข้าใจหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริจากการลงพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อาทิ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสและศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทัศนคติที่จะนำไปสู่ความร่วมมือในการทำประโยชน์ให้แก่ประชาชนได้อย่างครอบคลุมและกว้างขวางยิ่งขึ้น รวมทั้งจะได้ร่วมกันสร้างและพัฒนาเครือข่ายในการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความยั่งยืน สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาตามแนวพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป